นี่เป็นเพชรเม็ดแรกของโลกครับ ที่มี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์สองคนใส่อยู่ในเพชร ซึ่งมนุษย์สองคนนั้นก็คือวูดดี้กับโอ๊ตครับ หลังจากที่ได้ทราบว่ามีแลบหนึ่งในโลก ที่สามารถใส่ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เข้าไปได้จริงๆ ตื่นเต้นมากว่า ดี เอ็น เอ ของวูดดี้กับโอ๊ตมันจะเข้าไปอยู่ในเพชรได้ยังไงบ้าง พอเดินเข้าไปในแลบความรู้สึกอยู่เป็นยังไง
ตื่นเต้นว่าเรากำลังทำอะไรที่ใหม่ ๆ เรากำลังจะให้ของขวัญให้กันและกันที่มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเป็นของขวัญที่พิเศษมาก
I รู้สึกว่ามันพิเศษจริงๆ
เพราะว่าเรารู้มาด้วยว่าหลาย ๆ เครื่องในนี้นักวิทยาศาสตร์ที่นี่เขาสร้างขึ้นมาเองเพื่อสิ่งนี้เลยไม่มีที่ไหนอื่นในโลก
ถึงกระบวนการสุดท้ายที่เป็นตัว Final You มันวับแวบมาก จนคนที่เขาอยู่ในแลบเนี่ยเขาอินกันสุดๆ ชอบไหมครับ
ชอบครับ
ตอนที่เปิดฝามา you I รู้สึกพลังงานที่ I ได้อะจากเพชรเม็ดนั้นเนี่ยมันมากกว่าอัญมณีอะไรใดๆที่ I เคยเห็นมาก่อนและ I คิดว่ามันก็คือการที่เราเอา ดี เอ็น เอ ของเราเข้าไปใส่นั้นแหละ มันสะท้อนกลับมาเป็นพลังงานที่ I สัมผัสได้ เห็นแล้วก็อยากจะร้องไห้มากๆเลย
รู้สึกว่าเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ
I จะเอาเพชรนี้มาห้อยไว้ที่คอ และจะสามารถจับมันได้ทุกวันและบอกว่าเนี่ยมีเราสองคนอยู่ในเพชรนี้นะที่รัก
เหมือนกันครับ เดี๋ยวทำด้วย
I love you.
I love you. I love you.
I love you.